กูควรจะแก๊งไงจะแม่กูนายเอ็กกูมีแต่เพื่อนแท้อยู่ no no fake ไอสัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคองให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพร้อมกระโจนสไตล์กูแม่ง
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็งงอยู่นะว่าทำไมผมพูดไม่ได้นะทุกคน เมื่อกี้ผมลืมเสียบไมค์นะทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ผมไม่ได้ยินเสียงแบบไม่ได้ยินเสียงคนในเกมเลยเมื่อกี้ ผม ไปเปิดนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเปิดไมค์ได้ปะวะเดี๋ยวดูก่อน เปิดไมค์ไม่ได้ด้วย ต้องรีเกมใช่ไหมแต่เดี๋ยวค่อยรีแล้วกัน ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือผมว่าเซิร์ฟ จี ที เอ San สมัยนี้ไม่ค่อยน่าเล่นนะทุกคน เพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้มันไม่น่าเล่นอ่ะทุกคนเข้าใจปะ รีเจนตอนนี้คนเล่นก็สามร้อยสิบแปดคนนะทุกคน ถือว่าค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะเลย เยอะ เยอะเลยอ่ะ เอาง่ายๆ แล้วส่วนเซิร์ฟผมนะครับ เซิร์ฟผมที่ผมเปิดเป็นแบบสีคิงใช่ไหมตอนนั้นที่ผมเปิดอยู่ เอาจริงผมเพิ่งปิดอัปเดตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้ามั้ง เนี่ยก็คือ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมเพิ่งปิดอัปเดตใหญ่ไปนะทุกคน เพราะว่า มันไม่มีคนเล่นเลยทุกคน อีกอย่างมันก็เป็นเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแหละ มีส่วน แต่มันไม่มีคนที่มาเล่นแล้วก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำเซิร์ฟต่อนะทุกคน ปิดอัปเดตใหญ่อาจจะปิดไปเลย ปิดไปเลย หรือว่าจะอัปเดต แล้วส่วนช่องผมเนี่ยที่ผมไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำลงคลิปเลย เพราะว่ามันก็มี เขาเรียกว่าไงอะอาการแพนิคหรือเรียกง่ายๆว่าการ หมดไฟอะ เอ้า ขับรถไง อาการแพนิคคืออาการที่แบบไม่อยากทำเซิร์ฟต่อนะทุกคน เอ้ยไม่อยากไม่อยากทำอะไรเลยนะครับทุกคนเป็นอาการแบบ อยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆอ่ะอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่อะไรประมาณนี้อยู่แบบ แค่อยู่เฉยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยมีไฟในการทำคลิปนะทุกคนถ้าคลิปนี้ดูจืดๆไปก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่าเหมือนผมทำคลิปไป เหมือนทำไปแค่นั้นอ่ะแค่ทำไปเฉยๆอ่ะ ผมแค่ทำให้มันเสร็จๆไปอ่ะไม่ได้ตั้งใจทำขนาดเมื่อก่อนแล้วอ่ะคลิปนี้ก็มาฟาร์มรีเจนชิวๆนะทุกคนไม่มีอะไรมากแค่มาฟาร์มรีเจนเฉยๆก็ชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า